สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ สิบแปด นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับออกเวลา ห้าโมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลืมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อ ความบันเทิงเท่านั้นนะครับอืมครับ เอา เดี๋ยวนะครับ อ่าเอาใหม่นะครับอืมครับ เริ่มกันเลยเนาะอ่าครับ เด่นนะครับ เอาเด่นก่อนนะ เอาคู่เด่นก่อนนะหนึ่ง หก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์อ่าอันนี้เด่นสุดนะเดี๋ยวค่อยสลับกันนะครับ สองหก สองเจ็ด สองแปดสองเก้า สองศูนย์อ่า ศูนย์อ่าศูนย์ ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เก้า ครับ คราวนี้ศูนย์ศูนย์คงไม่มาหรอกอ่าเบิ้ลคงไม่มา อ่าคราวนี้มาเลือกเอานะครับมาเลือกเอานะ มาเลือกเอา เน้นฝั่งทางนี้นะครับเน้นฝั่งทางนี้นะ เน้นฝั่งทางนี้นะครับ เน้นที่ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หกนะ หนึ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ หนึ่งแปดนะครับศูนย์แปดนะครับที่เหลือเป็นตัวรองนะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าขอ ส่วนสายรูดนะครับ ขอเลือกที่ ศูนย์กับหนึ่งนะ ขอฟันธงที่หนึ่งนะ ส่วนสองเป็นตัวรองนะครับอืมตามนี้นะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับรูดวิ่งนะครับ ส่วนสายวินมองเห็นป่ะเนี่ย สายวินก็จะเป็นหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งนะครับวินนะอ่าวินนะครับ วินนะครับอ่านอ่านออกอยู่นะฟังเสียงพูดเอา ครับ ครับตามนี้นะครับ เด่นเด่นก็ตามนี้นี่ เด่นๆนะครับเด่นๆสุดนะ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดครับ อันนี้ส่วนใครปวดหัวไม่มั่นใจในคู่สายเจาะก็เอามาลูดเลยนะครับลูดวิ่งนะครับ ลูดวิ่งนะครับ ลูดนะครับ ลูดกับวิ่งนะดีที่สุดนะครับ หนึ่งนะครับกับศูนย์นะนะครับ ตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ แต่ทางวันนี้ก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้คิดกันนะครับฮานอยพิเศษ ออกห้าโมงเย็นนะห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ครับขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆครับโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ